ครับ สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับ วันนี้พา มาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลกอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ สามร้อยแปดสิบสาม ตารางวา สามงาน แปดสิบสาม ตารางวานะครับ ตรงนี้ เกือบหนึ่งไร่เต็มนะฮะ ห่างจากถนนหมายเลข สามศูนย์เจ็ดเก้า ประมาณ ห้าสิบ เมตร ตรงนั้นอนาคตเป็นถนนสี่เลนแน่นอนนะฝั่งตรงข้าม จะมีมินิ บิ๊กซีนะตรงนั้นและก็เป็นโครงการบ้านจัดสรรขนาด ใหญ่นะครับ สี่ร้อย หลังขึ้นนะฮะตรงนั้น และก็ถัดไปฝั่งนี้ก็จะมีโรงงานนะครับ ทำเกี่ยวกับแอร์นะ จากตรงนี้ออกไปถนน สามศูนย์สี่ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เข้ามาตรงนี้ แปลงนี้เลยที่ต้องการที่ขาย ล้อม ลวดหนามไว้เรียบร้อยนะ ที่ดินเป็นลักษณะถุงเงินนะครับ ที่ดินตรงนี้เป็นลักษณะถุงเงิน เงินเข้าแล้วออกยากนะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับตามศาสตร์ นะครับ ตรงนี้ที่ดินเป็นลักษณะถุงเงินจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ถมเรียบร้อยนะไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อม ตรงนี้ก็เหมาะนะครับทำเป็นโกดัง ทำเป็น shop ทำเป็น mini shop ก็ได้นะฮะตรงนี้ ข้างๆกันนะครับเป็นอู่เคาะพ่นสีรถยนต์นะครับตรงนี้ แล้วก็เข้าไปตรงนี้จะเป็นหอพักนะ ห้องพักห้องเช่า หรือจะพัฒนาเป็นห้องพักห้องเช่าก็ได้นะครับตรงนี้สองชั้น ได้สบายเลย เพราะว่าโซนนี้นะครับใกล้นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่นะฮะแล้วก็พี่น้องนิคมอุตสาหกรรมรจนาปราจีนก็มาทำการพักผ่อนที่นี่เช่นกัน เดี๋ยวผมพาไปชมภายในแปลงนะฮะ ด้านที่ติดถนนมีมินิช็อป และก็โครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่นะฮะที่อยู่ด้านหน้า ตรงที่เรามองเห็นอยู่นี้เป็นโครงการบ้านจัดสรรอยู่บนถนนหมายเลขสามศูนย์เจ็ดเก้านะฮะตรงนั้น ถ้าวิ่งไปซ้ายมือนะฮะถ้าเราหันหน้าเข้าไปจะออกไปถนนสามศูนย์สี่ ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับจากที่เข้าไป นะแล้วก็จาก ถนนสามศูนย์เจ็ดเก้าเข้ามาประมาณห้าสิบเมตรถึงที่ฮะตรงนี้ นะครับตามลูกศรชี้นะครับตรงนั้น ก็คือที่ดินที่ต้องการที่จะขายยังเป็นทางลูกรังอยู่ครับแต่เป็นถนนสาธารณประโยชน์ นะครับ ด้านหน้า กว้างประมาณแปดเมตร นะแล้วก็จะเป็นลักษณะโถงเงิน หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับด้านหน้าแปลง นะครับจะกว้างออกด้านท้ายแปลงนะฮะตรงนี้ถมเรียบร้อย ถมเรียบร้อยตรงนี้พร้อมที่จะมาพัฒนาต่อได้เลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำมินิช็อป ทำโกดังทำลานจอดได้เลยนะตรงนี้ การเดินทางที่เข้าออกสะดวก นะครับตรงนี้เป็นด้านด้านท้ายแปลงนะฮะข้างๆกันที่เรามองเห็นเป็นหลังคา อยู่นั้นก็คือเป็นห้องห้องเช่าและก็เป็นโกดัง ทำเกี่ยวกับซ่อมรถยนต์นะฮะตรงนี้ ครับสำหรับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินที่ต้องการที่จะขาย สามร้อยแปดสิบสาม ตารางวา ตำบลกรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ราคา สามล้านห้าแสน บาทนะครับ ตรงนี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้นั้นนะครับธาราอสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญในกิจการธุรกิจ นะหน้าที่การงานนะครับ มีความสุขมากมายนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้าทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศมาอุดหนุนสินค้า มาอุดหนุนกิจการของท่านนะครับ และก็เพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานรับราชการหรือว่าทำงานบริษัทเอกชนก็ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นที่รักของเจ้านายนะครับ และก็โบนัสเยอะๆนะครับ วันนี้นั้นธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ